ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับออสซิลีชาแนลเด้อจ้า มื้อนี้มาซิดเป็ดเด้อ ซิดเป็ด ได้หลายโตแท้ รอบนี้ก็น่าสิได้อีกรอบนึง เพราะว่ามันหลายเนาะ ปลาน้ำมันแห้ง ได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โตละ เบิ่งเสียงน้ำนะแฮงๆ
มาจิกๆ กำมาสิเลี้ยวไป
2-3 วินาทีก็สิได้ละ 2-3 วินาที เอ้ย เห็นโตปลาอยู่พ่อแม่พี่น้อง โตปลา นั่น นั่น ได้แล้ว สิได้แล้ว สิได้แล้ว สิได้ ได้บ่ นั่น ว้าย บ่ได้จ่อย เอา รอบนี้คือบ่ได้วะ เอ้า บ่ มีได้เลย รอบนี้ต้องเอามันได้ นั่น นั่น ได้บ่ เอาได้ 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 ได้ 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 ต้องได้ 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 เขาซิดเบ็ด เขาอันนั้น เขาหว่านแหเมื่อกี้นี่ อีแม่ได้ อีแม่ได้ ได้ ได้ โอ้ย อีได้ใจ อีได้ใจ อีแม่ ได้แล้วบ่ มีสะดุ้งเก่าอยู่นำพร้อม คลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำมันเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย